วันนี้นะครับเราจะทำเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยหมูกรอบครับผม
และนี่คือหมูกรอบสองโลค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยสูตรแม่เอเอง
ครัวแม่เอ๋เอ็กกับคุณชายหมูกรอบน้ำซุปแบบหอมมากเห็นมาก
กากหมูดีมากเฮ้ยคือแบบมันดีมากเลยนะแล้วเส้นก็ลวกกำลังดีหมูแดงดีมากคือนุ่มมันอยู่ในชิ้นที่ระดับพอดี
กินกันแบบหมูกรอบชิ้นยักษ์
โอ้
อื
อืม
ม
ยกนิ้วให้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
icebank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผม อี พี นี้นะครับเรากลับมาจากออสเตรเลียนะฮะคิดถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเราอยู่ซิดนีย์นะฮะว่ากลับมาเนี่ยจะให้แม่เอ๋นะครับทำก๋วยเตี๋ยวครับซึ่งวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยเออ
อืม เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนฉันคิดว่าแม่ฉันทำครบแล้วนะ
วันนี้นะครับเราจะทำเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยหมูกรอบครับผม
ให้น้องได้กินของอร่อยๆบ้างตอนที่เราไปออสเตรเลียเนี่ยเราได้กินของอร่อยจากแม่แบบเต็มคราบเลยคือไม่ได้แค่ในคลิปที่เราถ่ายให้ดูนะไม่ได้แค่พะแนงหมูนะแม่ทำอาหารไทยให้เราทานทุกวันเลยจ้าวันนี้เราก็เลยให้แม่มาทำให้น้องๆกินด้วย
จัดหนักจัดเต็ม เออ ซึ่งวันนี้นะฮะพิเศษมากๆนะครับผมเนี่ยได้ยินว่าหมูกรอบร้านร้านหนึ่งนะฮะเขาโด่งดังมานานมากๆนั่นก็คือหมูกรอบของคุณชายหมูกรอบนั่นเองซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของพี่อาร์ตพศุตม์นะครับเมื่อวานนี้เองผมเพิ่ง ดี เอ็ม ไปหาเขาบอกว่าพี่ครับผมอยากกินครับร้านเปิดไหมครับพี่เขาบอกว่าร้านไม่เปิดจ้ะพี่เขาเลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทอดไปให้โอ้
เอ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปรอดูในครัวเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างตามไปจ้า
มาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบนะคะในการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
สูตรแม่เอง
สูตรนี้เนี่ยนะจะบอกเลยว่าแม่จะทำให้เราทานตั้งแต่เด็กเลยนะคะคือเป็นสูตรของเขาอาจจะตรงกับสูตรคนอื่นก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้อันนี้ก็บ้านใครบ้านมันแม่
ใช่ ใช่สูตรใครสูตรมัน
เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าวันนี้แม่ใช้อะไรบ้าง
ดูสิดูเครื่องจะให้
เครื่องเยอะมาก
ซื้อเองทำเองฉันยังอธิบายได้ยังงงอยู่เลยเนี่ยแต่หลักๆของเราคือเน้นเนื้อเนื้อยิ่งใหญ่อยู่แล้วนี่ร้านสุโขทัยของเราก็ต้องมีนี่เลยมีหนังหมูมีหมูสับมีหมูสันในเดี๋ยวแม่จะไปต้มทำหมูแดงแล้วก็มีนี่มันหมูเดี๋ยวแม่จะไปเจียวกระเทียมมีเลี้ยงต้มน้ำซุปแล้วก็มีสามเกลือมีเกลือมีพริกมีถั่วป่นถั่วป่นทำเองนะมีซอสรสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็กุ้งแห้งมีน้ำตาลแล้วก็นี่ตามสูตรก๋วยเตี๋ยวเป๊ะเลยนี่คือถั่วงอกถั่วฝักยาวถั่วไชเท้าตำน้ำซุปมีผักชีฝรั่งมีใบเตยทำให้หอมหอมส่วนเส้นของเราก็คือนี่บะหมี่แล้วก็เส้นเล็กต้มยำเราจะไม่ทำน้ำส้มอ๋อแล้วก็มีมะนาวสำหรับคนไม่ชอบน้ำส้มกินกับมะนาวก็ได้
และอันนี้ก็คือเอามาทำน้ำส้มเหรอ
อ่ะเฉพาะแค่เมนูนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้
ไม่มีมะนาว
เพราะว่าเยอะมากจบ อี พี พอดี
และวัตถุดิบพิเศษวันนี้นะคะก็คือคุณชายหมูกรอบเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าอร่อยไหม
ไปดูวิธีการทำกันนะ
เดี๋ยวเรามาทำหนังหมูกันนะคะเพื่อที่เราจะเอาหนังหมูเนี่ยนะไปต้มนะคะเราก็จะใส่ผงหมูแดงไปนิดนึงด้วยแม่บอกว่าให้ทำประมาณนี้ประมาณนิ้วเนี้ยอันนี้คือเอาไปต้มก่อน มีที่บ้านไม่รู้เคยรับเปล่าประมาณนี้เนี่ยที่ยายบอกนะคะเดี๋ยวเราไปต้มอาจจะหดอีกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้วัดหน่อยทำให้เขาชื่นใจหน่อยว่าทำถูกที่เขาสั่งที่โดนเขาบ่นมาร้อยกว่า อี พี วันนี้ฉันใส่ถุงมือแล้วนะเห็นปะ
ทำไมเพราะอะไรถึงใส่
ตอนฉันทำเล็บมาเล็บฉันพัง
อันนี้เราจะมาหมักทำหมูแดงกับหนังหมูแดงกันนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องมีแล้วก็ใส่ของทำหมูแดงเนี่ยมีสำเร็จรูปอยู่แล้วเนี่ยมาใส่ไปเลยสามช้อนนี่เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะใส่อีกสองช้อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
นี่เราก็จะบี้แล้วแม่ก็ใส่น้ำเปล่าช่วงนี้อาจจะได้ยินเสียงก่อสร้างหน่อยนะเพราะว่าพอดีเพื่อนบ้านก่อสร้างบ้านไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่าขออภัยด้วยนะคะนี่นะคะเราก็คนในส่วนผสมที่ยายใส่ไปเมื่อกี้อุ้ยเธอกินผงก็มีไม่พอเราได้กลิ่นหอมของซอสปรุงรสต่างๆ
แต่ว่าอย่างนี้เราก็แค่เอาหมูลงไปก็เหมือนมันได้หมักอันนี้ไปเลย
ใช่ถูกต้องเพราะเขาปรุงรสมาแล้วส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็หมูลงไปเลยลูก
เอาหมูนี่คือต้องแช่ป่ะแม่หรือว่าเอาไปคลุกเฉย
เอาไปคลุกแล้วเดี๋ยวจะแช่สักครึ่งชั่วโมง
หนังหมูนะคะนี่สีสวยมากเลยอะเราไม่รู้ว่าในกล้องสีเป็นยังไงแต่ว่าคือสีต่อหน้าเราเออใช่มันคือหมูแดงว่ะสีเนี้ย
ถ้าใครกลัวว่ามันสีมันจะไม่ชัดขึ้นมาอีกนะเรามีสีผสมอาหารใส่เข้าไปอีกหน่อยสีจะได้ออกมาที่สวย
ก็คือเอาหนังหมูสันในไปทำหมูแดงหนังหมูก็ต้องเป็นสีแดงด้วยเหรอฮะ
ใช่
โทษทีขั้นตอนเมื่อกี้ข้ามไปหน่อยเดี๋ยวจะเอามีดแหลมนะคะแทงเข้าไปในช่วงของตัวหมูนะคะให้แบบน้ำซอสที่เราทำไว้เนี่ยซึมเข้าไปมันก็จะได้มีรสชาติด้วยนะ
น้ำเดือดแล้วลงน้ำซุปเลยจ้าอันดับแรกเลยน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยลูก ก็ใส่หัวไชเท้าลงไป แล้วก็มีน้ำสามเกลือนี่ไอจุกของเราใส่ลงไปก็ใบเตยใส่ลงไปใส่เกลือไว้ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็มาใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปซักกระบวนก่อนนะน้ำซุปจะได้เป็นสีทองขึ้นมานิดนึง
วันนี้ทำหน้าที่อะไรอ่ะ
เจียวกากหมู
เจียวหมูกากหมูน่ากินมากเลยอ่ะลองชิมลองชิม
จริงป่ะ <laughs> ลองลองลอง
ไม่ฉันบอกว่าสีมันดูน่ากิน
อ๋อใช่สีน่ากินก่อนครับ
วันนี้เขามีผู้ท้าชิงนะมีหมูกรอบจากร้านคุณชายหมูกรอบมาสู้กับกากหมู
ว่า
ครับ
ของโค้กนะดูว่าใครกรอบกว่ากัน
ฟัน ใช่ถ้าใครฟันแตกก็คือชนะเคี้ยวแล้วฟันแตกนี่ชนะเลยถือว่ากรอบจริง
พร้อมยัง
มาก
มันทำตรงนี้อ่ะ
ในบ้านที่เต็มถ้าไปในบ้านนี่คือก็ห้องอบดีๆนี่เลยข้างนอกเรือ อันนี้คลุกเทลงไปแล้วนะ
อ่า
แต่เขาก็ต้องรอปล่อยให้น้ำมันมันออกมาก่อนแล้วเราค่อยมาคนกันใหม่
น่าทานมากเลยอ่ะขอเลย
ชิ้นหนึ่งนี่คือประมาณครึ่งโล
ไอคิดว่าชิ้นหนึ่งน่าจะครึ่งโลเพราะว่าเราสั่งพี่อาร์ตมาสองโลนะคะสองโลก็จะได้ประมาณนี้เลยและนี่คือหมูกรอบสองโลค่ะ
โอ้ยอยากชิมป่ะ
แล้วเยอะ
ใช่เดี๋ยวเขาอยากเห็นนะ
โอ้ยนั่งนั่งสิ
นั่งลง
ผอมผอมผอมอย่างเรามันหลุดมาอยู่แล้วโค้
เยอะไปอ่ะ
แหมพี่คนละครึ่งจ้าน้อง
โอ้โห
เนี่ยนะที่เขาบอกว่ากรอบคนต่อคิวซื้อ
ต้องใช้ฟันกรามกัดเลย
ใช่
แม่ แม่ระวังฟันปลอมแตก
ช็อตแบบ
อร่อยค่ะอร่อย
กรอบไหมกรอบไหมหมูกรอบ
กรอบมาก
อันนี้คือแบบมาจากมหาชัยนะพี่อาร์ตน่ารักมากเลยอ่ะเดินดูความหนาของหมูกรอบเขา หมูกรอบคือแบบหนามาก
คือตัวหมูกรอบพี่อาร์ตเนี่ยกล่องนึงเนี่ยเขาห้าร้อยกรัมประมาณครึ่งโลนะในกล่องเนี่ยเขาก็จะแพ็คแบบนี้มาให้เลยแล้วเขาก็จะเอาตัวน้ำจิ้มมาให้เรากินด้วยข้างในมันแบบว่ามีมันมีเนื้อนะฮะคือมันก็คง random แล้วแต่ชิ้นน่ะผมไปแอบดูในคลิปมาพี่เขาเวลาทอดเขาจะดูว่าแต่ละชิ้นน่ะมันควรทอดแบบไหนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะเป็นแบบเหมือนใส่เต้าเจี้ยวป่ะ อืมเออน้ำจิ้มอร่อยแม่ สองคนนี้มันไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มากินให้กินให้อิ่ม
กินแล้วลอง
อร่อยปะ
อร่อย
อันนี้เราจะมาต้มหมูแดงกันนะคะแต่ถ้าใครมีหม้ออบแรงดันหม้ออบลมร้อนอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะแต่วันนี้แม่จะต้ม
เพราะจริงหมูแดงมันก็ไม่ต้องเปื่อยมากใช่ไหม
ใช่ถ้าเราจะดูอยากรู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกเราก็เอาซ้อมซ่อมเนี่ยจิ้มไปถ้าจิ้มแล้วมันไม่ดูดมันไม่ดูดอย่างเงี้ยก็โอเคสุกอย่างเงี้ยสุกแล้ว
ขอเป็นไงบ้างหมูอ่ะหมูเราอ่ะ
นี่ไงเริ่มขึ้นรูปแล้วน้ำมันออกมาแล้ว รออีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะ work อ่ะนี่เร่งไฟแล้วเอากรอบแล้ว
ใช้ใช้เวลานานแค่ไหนครับปกติ
ใช้เวลานานนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยการทำอันนี้
จริงๆมันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกแต่นี่แม่ใช้เบา
แต่นี่ครบเพิ่มไฟแล้ว
มือทอดกากหมูหอมเจียวหมูกรอบทุกอย่าง
ขั้นตอนปิดท้ายคือกระเทียม
กระเทียมหั่นหนาด้วยรอบนี้
และขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาทำน้ำตาลเคี่ยวปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวเราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายโดดๆ
ขั้นตอนนี้ทำอะไรจ๊ะ
นี่เราจะหั่นหนังหมูหั่นให้มันดีๆหน่อย แดงอร่อยหวานมากเลยอร่อยค่ะ
ไม่น่ากินจะหมดเลย
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้โคกไอ้โคกไอ้โคกก็กินแต่หมูกรอบเกดก็มานั่งกินหมูแดงมันโอ้
ทั้งผัวทั้งเมียเลย อย่าหั่นได้ไหมคิดว่าแบบเนี้ย
ไม่ไม่ก็หั่นบางๆเนี่ยหั่นมันสวยๆ
คิดว่าแกหั่นแล้วมันจะสวยดูซิว่าจะเผาข้าวสู้ไปเด็กเขาเลย พี่ไอ้พี่ไอ้บูลลี่อ่ะพี่ไอ้บูลลี่เกดว่าเออทำกับข้าวสู้
ว่า
สู้สะพายเล็กไม่ได้
จุด อันนี้เอาเอาหั่นหมูแดงเอาแปะตาเลย <laughs> แปะใหญ่
แม่
ไม่ใช่แตงกวา ได้ป่ะคิดว่า
นี่ด้าแจกแม่งเลย
เฮ้ย มึงหั่นให้เสร็จก่อนไปแล้ว
จับมีดให้มันมั่นๆหน่อย
มันยังไงนี่ก็มันแล้วเนี่ยหั่นอยู่เนี่ย
นี่มา ต้องเองตลอดเลย
แล้วก็กินนิ้วตัวเอง
พยายามจะมั่นแต่กลัวว่านิ้วหาย
หนังหมูหั่นแล้วหมูแดงเกล็ดหั่นแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือหมูสับนะคะหมูสับที่แม่เอ๋เขาไปต้มมาให้สุกนะแต่ว่าไอชอบกินหมูสับแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าแบบตักไปกับน้ำซุปแล้วมันขึ้นมากับน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยไอก็แบบก็จะใช้ทัพพีอะไรอย่างเงี้ยกดมันหน่อยอะไรไหนแม่
แบบเฉลียงเฉลียงฉลับฉลับ
หั่นแบบอะไรนะแม่
เฉลียงเฉลียงฉลับฉลับ
ทำไมแม่หั่นถั่วฝักยาวเก่งจังเลยอ่ะ
แม่
โอ้ยไข่ก็หั่นได้ มีเครื่องครบอ่ะอยู่ที่ไหนก็ทำได้หมด
กะทิกล่องไงครบ
กะทิกะทิใส่ถ่านนะพี่กะทิ
ยุบกลับมือแล้วกลับ
อย่าลืมนี่
ทางนี้
เอาฝั่งนี้เออใช่ฝั่งนี้
เออ เออ
นี่ฝั่งนี้อย่าลืมไปดูด้วยครับแกงพะแนงใส่ถ่านนะออสเตรเลีย
จัดจานแต่ละจาน
จัดจานกันจ้าบะหมี่ก่อนนะ จำไว้ด้วยนะคะทุกคนนะคะทำกินเองนะคะทำขึ้นโต๊ะให้แล้วจะกรุณาทำกินกันเองด้วยค่ะ บอกไอ้โค้กเนี่ยอันนี้คือน้ำตาลเคี่ยวของเราใส่พริกไป
มันเคี่ยว
ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงก็ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วก็มะนาวค่ะ หางหมูนะคะ ต้องใส่นะคะเด้งดึงเด้งดึงในปากหมูกรอบของเราใส่ไปเลยจ้า ทำกินเองใส่ไปให้เยอะๆ
นี่น้ำขลุกขลิกนะกุ้งแห้งราดไปโอ้โหสีสวยมาก
แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงเรียบร้อยแล้วค่ะกินได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยสูตรแม่เอเอง
เมนูของเรานะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยหมูกรอบนะฮะเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะเดี๋ยว
อืม เฮ้ยโหเลย
ดูเอายังไง
นี่ก่อน
จำได้ป่ะ
ได้พี่
อันนี้คืออะไรนะขออีกรอบ
น้ำตาลปี๊บ
ไม่ใช่
เคี่ยว
น้ำตาลเคี่ยว
ใช่น้ำตาลเคี่ยวนั่นแหละอันนี้ไว้ที่หลังเลยเพราะเรามีประวัติจากอนุไปแล้ว
น้ำตาลเคี่ยว
ทำไม
ทำไม
มันดูดน้ำหมดเนี่ย
ถ้าเราใส่กุ้งก่อนเดี๋ยวมันก็จะดูดน้ำใช่ไหมโอ้ทำน่ากินมากเลยอะค่ะ
ใช่ ยังไม่ใส่อะไรเลยมีแค่พริกกับน้ำปลาเองเอามะม่วงมาจิ้มก็ได้แล้วเนี่ยอวยไปเรื่อยเติมน้ำซุปให้หน่อย
ยังไงยังไง อวยไงอวยอวย
เราไม่ทำให้เมียเหรอ
น่า สีน่ากินจริง
นี่ของโค้ก
เฮ ย
โรยกากหมาด้วย
โอ้ยพี่
กากหมู
กินได้มาหอนทั้งคืนเลย
โอเคมาตาไอละก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ไม่ได้ดูแม่แต่ก็ทำอะไรแบบฉบับของตาเองของไอซ์นะคะก็ใส่ไปพริก
คือความสนุกของการกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคือเครื่องมันเยอะมากทุกคน
ใช่นี่ของไอซ์น้ำทุกคนของไอซ์คือแบบอร่อยมากคลากมาก
ตาฉันแล้วใส่อะไรเรียงไปยังไงพกหรือว่าใส่หมดทุกอย่างเลย
ดูสิ
หมดทุกอย่างเลยครับ
ฉันชิมก่อนว่าของ
พริก
พอไหม
ฉันเป็นไง
น้ำปลา
บ้านอะไอซ์ก็ของฉันอร่อยมาก
มะนาวก็คือเยอะมากนี่บีบไปเลยนะเดี๋ยวต้มยำต้องมะนาวแท้นะ
อ่าเดี๋ยวตักเส้นให้แบงค์
ของแบงก์ก็จะเป็นเส้นนี้
บะหมี่เหลืองนะฮะบะหมี่เส้นแบนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้น้ำน้ำไอซ์
อืม น้ำไอซ์ก็จะเป็นแบบนี้ชอบกินนี้ด้วยอ่ะเขาชอบกินแบบอย่างนี้ของพี่แบงค์นะ
น่ากินมาก
นี่โค้กอยู่นี่
ได้เวลากินกันสักทีนะฮะทุกคน ขอชิมหน่อยนะฮะ
ของฉันน่ากินมากนี่ดูแล้วฉันฉันบีบมะนาวเพิ่มเธอเธอดู
ได้ปะรสชาติ
เกดก็น่ากินมาก
โอ้อร่อยมาก
ได้ไหมพี่
ปรุงอร่อยมาก
จริงเหรอ
บีบบีบเลย
น้ำซุปแบบหอมมากทำไมหมูกรอบในจานผมมันชิ้นใหญ่จังเนาะขายได้จานเท่าไหร่เธอว่าจานนี้
หมูกรอบพี่อาร์ตครึ่งโลก็เจ็ดร้อยเก้าสิบอาทิตย์ละเจ็ดร้อยสิบเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วหมูกรอบอะแผ่ชิ้นหนึ่งของแบงค์อะ
เดี๋ยว อ่ะอ่ะแปดสิบบาทจะเหลือบาทไว้บาทหนึ่งไม่ทอนทำไมอ่ะแปดสิบ
อ่ะแปดสิบแล้วเครื่องอีกอะไรอีกแปดสิบ
หมูแดงอีกหมูสับอีก
เครื่องอีก สองร้อยห้าสิบได้ไหม
ได้ไหมจะมีคนกินปะครัวแม่เอ๋เอ็กกับคุณชายหมูกรอบสองร้อยห้าสิบโอ้ใครก็กินเปล่าวะได้เยอะขนาดนี้ไอ้น้ำตาลเคี่ยวของแม่คือมันไม่หวานแหลมจริงๆด้วย
อืม
ไอจะบอกว่าของไออร่อยมากไออ่ะใส่กุ้งแห้งเยอะมากเหมือนเรากินราเมงปลาแห้ง
แล้วหนังตรงนี้อร่อยมากหนังหมูแบบที่แม่เอาไปต้มรวมกับหมูแดง
ใช่
อร่อยมาก โอ
อืม้
อืมกากหมูเค็มกำลังดีเลยโค้กพอมันลงไปในน้ำแล้วมันทำให้น้ำไม่เค็มมากเลย
พอเลยพอ เฮ้ยกากหมูดีมากหมูถ้าไม่ได้เขาทอดเฮ้ยคือแบบมันดีมากเลยนะแล้วเส้นก็ลวกกำลังดีหมูแดงแม่ก็ชิ้นใหญ่มากเนอะ
อืม
อืมไอหั่นหมูแดงอ่ะ
หมูแดงดีมากหนึ่งเลยนะ
หมูแดงอร่อยมาก
สองคือมันอยู่ในชิ้นที่ระดับพอดีแต่ว่าเป็นช่วงที่แม่เอ๋อาหาร
เออ
อืม
นี่หมูแดงโปะด้วยเส้นหูหมูแดงชิ้นเท่าช้อนเลยอ่ะ อืมหมูแดงนิ่มเหมือนเส้นเลยอ่ะ
พูดอะไรวะแปลว่าอะไรวะ
อะไรเก็บพูดอะไรนะเอาใหม่แล้วแปลให้
เคยบอกว่า หมูแดงนิ่มเหมือนเส้นเลย
อ่า ไอ้บางอ๋อคือหมูแดงนิ่มอ่ะ
ครับ
นี่เหมือนเส้นบะหมี่เลย
อืมแปลไทยเป็นไทย
ใช่
กินกันแบบหมูกรอบชิ้นยักษ์
เอาแล้วนะ
เฮ้ย
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เงียบนี่ก่อนจะจบเมนูนี้นะฮะก็จัดไปจุ่มไปเลยนะฮะ ไอ้ซอสดำอร่อยเนาะ
ของเขาเป็นซีฟู้ดนะพวกสายเผ็ดอยู่แล้ว เอ เอส เอ็ม เอ็ม อาร์ ดู
เคี้ยวอะไรนี่เงียบจัง
ไม่เจอ
ไม่เจอหมูเหรอไม่เสีย
ไม่เจอกรอบเลย
อ่ะสรุปเมนูนี้กันฮะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยหมูกรอบนะชอบอะไรกันบ้างให้ก่อนเลย
คือวันนี้ไอจานนี้มันอร่อยมากมันครบองค์มากว่าจะเป็นหมูแดงก็นุ่มหมูกรอบก็กรอบถูกใจรอบนี้คือกินต้มยำที่ใส่หนังหมูครั้งแรกเอออร่อยว่ะมันเข้าโป๊กอ่ะ
อืม โค้กเขาชอบทุกอย่างเลยนะกากหมูทอดเองชอบไอ้ส่วนของแม่เราชอบหมดทุกอย่างแล้วหมูแดงเราชอบแล้วแต่นี่หมูกรอบคุณชายยกนิ้วให้เลย
เออ เลิศเนอะ อร่อยจริง
นอกจากมันหมูกรอบพี่อาร์ตอร่อยใครอยากจะไปกินก็ต้องไปถึงมหาชัยเนาะ
มหาชัย
อ่ะเกตยังไงชอบอะไรสุด
เกเป็นไง
เกดไม่เคยกินหมูแดง
พูดอะไรวะบอกว่าอะไรนะ
อะไร
แกะ
อ๋อเกดไม่เคยกินหมูแดงค่ะแล้วหมูแดงอ่ะมันอร่อยมันเนื้อนิ่ม
โอเค
นี่คือ
เนี่ยครั้งแรก
หมูแดงครั้งแรกในชีวิตเหรอ
แล้วก็เนี่ยก็พอกินเสร็จอ้าวแล้วทำไมมันเคี้ยวได้เหมือนกินเนื้อไก่อ่ะที่ไก่ในไก่กะเพราอ่ะอันนี้คือครั้งแรกจริงๆสาบานเลย
อ้าวเหรอ
เนี่ยถ้าพ่อดูคลิปอยู่พ่อก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
<laughs> ก็สรุปนะฮะเมนูนี้นะน้ำซุปอร่อยนะหมูกรอบเข้ากันนะใครที่อยากลองทำตามนะฮะเครื่องนะไม่จำเป็นต้องใส่หมดแบบที่แม่เอ๋ใส่ก็ได้นะครับลองเลือกในแบบเราปรุงอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เออ เออ
เราใส่อะไรในเครื่องที่เราปรุงบ้างแบบที่พวกเราถ่ายดูนะก็
ใช่เพราะว่าแม่ทำมาทุกอย่างอ่ะเราก็ไม่ได้ใส่ทุกอย่างเพราะเราแต่ละคนชอบ
อ่า
ชอบไม่เหมือนกัน
กินไม่เหมือนกัน
ส่วนใครนะที่อยากให้เราทำเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อีกนะคอมเมนต์บอกทีว่าก๋วยเตี๋ยวเมนูต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรดีครับคลิปนี้จบแล้วนะฮะไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง iBank Diary นะฮะเจอคลิปหน้าครับกับรายการ
ไอ้ซัดแบงโซ
สัตว์แบงค์โซ ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย